ได้เรียนกับแตงไทยมา ดับทำหนมหวานกันหลาวหวาตะ หาเหนียวดำกับต่อมาเทิบ ทีนี้ก็เตรียมของ น้ำเท น้ำตาลแดง ใบเตย เกลือ แล้วก็เรียน ต้มน้ำเทใส่ใบเตยกับเกลือ แล้วก็น้ำตาลแดง เคี่ยวไปสักเดียวเฉยก่อน กวนไว้เพลิน เดี๋ยวน้ำเทเป็นแมะ พอมันปรุงคลักๆ ก็เอาใบเตยออก แล้วก็ใส่เรียนแหละทีนี้ พอใส่เรียนเสร็จก็ปล่อยให้มันคลักทีก่อน ทีนี้ก็มาดับใส่ชาม ใส่เหนียวดำลงไป แต่เหนียวดำมันไม่ต้องปลานั่น จ้าหม้อถึงมาใส่เลย เดี๋ยวมันหวานกับน้ำเทเรียนเองมันแหละ ใส่แตงไทย แล้วก็ตักน้ำเทเรียนใส่ลงไป ทีนี้ก็โรยต่อ เฮ้ แลน่ากินทีตะ